อ่า DropRich เหมือนแชร์ลูกโซ่ไหมอ่ะมาดู DropRich เนี่ยนะคะมันคือแอปช้อปปิ้งออนไลน์เหมือนแอปส้มแอปฟ้าเหมือนแอปส้มแอปเออแอปฟ้านะคะ แอป DropRich เนี่ยคือแอปช้อปปิ้งออนไลน์เป็นแอปที่ขายสินค้าเนี่ยเกี่ยวกับพวกกลุ่มอาหารเสริมสุขภาพความงามแล้วก็เครื่องสำอางมันจะแค่เฉพาะกลุ่มแล้วก็ DropRich เนี่ยนะคะไม่ต้องสต็อกสินค้าอ่า DropRich เนี่ยนะคะขายสินค้าผ่านแอปจะมีระบบหลังบ้านคอย support ให้ทุกอย่างเลยทุกขั้นตอนเลยนะคะแล้วก็ DropRich เนี่ยไม่การันตีรายได้อันเนี้ยอยู่ที่ความสามารถเลยว่าใครขายของได้มากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วก็ไม่มีการระดมทุนอ่าไม่มีการเอาเงินแบบมาลงทุนเนี่ยไม่มีไม่มีนะคะ DropRich เนี่ยลงทุนน้อยนะคะเปิดบิลเป็นตัวแทนเหมือนแบรนด์ทั่วไปเลยค่ะแบรนด์ทั่วไปต้องเปิดสิบชิ้นยี่สิบชิ้นอันนี้แล้วแต่แต่ DropRich เนี่ยขั้นต่ำเขาให้เปิดบิลเนี่ยนะคะสองชิ้นถึงห้าชิ้นแล้วแต่สะดวกแล้วแต่ว่าใครเนี่ยสะดวกแบบไหนนะคะเขาก็มีให้เปิดเป็นเหมือนแบรนด์ทั่วไปเลยค่ะอ่าแต่ว่าเนี่ยครั้งเดียวอ่าเปิดบิลครั้งเดียวครั้งต่อไปก็คือไม่ต้องละไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะแล้วก็สั่งซื้อสินค้าเนี่ยครั้งต่อไปหลังจากที่เราเป็นสมาชิกเนี่ยจะได้ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีพเยอะนะก็คือมีสิทธิ์ที่จะสั่งซื้อสินค้าในแอปเนี่ยได้ในราคาส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีพเลย แล้วก็มีกลุ่มเรียนรู้ฟรีตลอดชีพนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่เป็นในกลุ่มเนี่ยมีสอนมาเลยเข้าเรียนฟรีสอนฟรี train กันทุกวันตั้งแต่เช้ายันดึกก็คือแบบมี train ฟรีจากหลายๆคนที่เขาแบบว่ามีรายได้เยอะๆแล้วก็จากเจ้าของบริษัทเองนะคะสรุปนะคะก็คือ DropRich เนี่ยไม่ใช่แชร์ลูกโซ่แน่นอนทำงานแบบสบายใจได้เลยนะคะอ่าแล้วก็ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดคอมเมนต์ให้เราน้องต่อด้วยนะคะ